แอบดูกระรอกกินอาหาร เห็นไหมเห็นกระรอกไหม เต็มเลย นี่นกแก้วนกแก้ว นกแก้ว ย้อนแสงอีก นกแก้วเต็มเลย เห็นไหมเห็นนกแก้วป่ะ อุ้ยบินไปไหน ดูไปหมดเลย เห็นหรือเปล่า ดูสิ เห็นชัดไหมนะ ลงมาละลงมาละลงมาละสี่ตัว อ่ะ กระรอกกระรอก มากินอาหารก็เขามาบิณฑบาตใช่ไหมอาหารน่ะพอทานกันไม่หมดท่านก็เอามาล้าง ก็เป็นเศษอาหารให้สัตว์ เนี่ยก็ใส่ตะแกรงใช่ไหม แล้วน้ำก็หยดลงไป มันก็เป็นเมล็ดพืชเป็นเมล็ดถั่วมี ข้าวนกแก้วบินไปหมดเลย มีนกสีๆทั้งนั้นเลยอ่ะที่เนี่ย แล้วก็ไม่ค่อยเห็นนกกานะมีแต่นกสีๆแล้วก็นกแก้ว สารพัด สรรพสัตว์ <laughs> ระวังกันไป อุตส่าห์แอบถ่ายบินไปซะแล้ว วันนี้ <laughs> คน หลังคาวันนี้ไปติดต่อซื้ออุปกรณ์มาแล้ว ไอ้แล้วคิดว่าเขาสั่งช่างมาวัดแล้วก็เดี๋ยวก็คงทำมาขนใส่รถมาติดเปล่า ชนบทอะเนาะต้องไปสั่ง ซื้อที่ร้านอุปกรณ์ร้านนี้ไป3ร้านร้านที่1ร้านที่2ร้านที่3สั่งสั่งสั่งเอาจ่ายตังค์ได้บินมาเขาก็จะ พอดีพระอาจารย์ให้ชาวบ้านช่วยเอารถมาช่วยขนมาก็ดีก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ชาวบ้านก็ช่วยไปขนจาก ที่ร้านที่1ที่2ที่3มาให้เอารถเหมือนรถ ทรัคเขาเรียกรถบรรทุกเล็กๆอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาช่างมานั่งทำ จ่ายค่าช่างกันไปนั่งทำที่นี่ ตอนนี้ก็ ข้างนี้ไม่มี หลังคาก็จะมีหลังคากันฝนกันแดดกัน พายุ ขอบพระคุณผู้ที่มีจิต ใจบุญนะ ร่วมกัน เล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ที่ ขอคนละ10 บาท10 บาท เพราะว่ากลัวให้กันมาเยอะเกรงใจ และอันที่สองคือ อ้อยก็ถือเงินดอลลาร์มาไม่มากอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้มาให้เงิน เพราะเงินมันฝากอยู่ในบัญชีประเทศไทยใช่ไหม อ้อยก็ไม่ได้เบิกเงินออกมาไม่ได้ เงินก็อยู่ในนั้นแหละ แล้วอ้อยก็ใช้เงินที่ถือมาจากอินเดียดอลลาร์อย่างเงี้ย แล้วเอาเงินรูปีอินเดียด้วยเอามาแลกเป็นเงินรูปีศรีลังกาอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ให้ซะแยะเลย ท่านก็ยัง รู้สึกแบบ ประทับใจอ่ะ แบบบอกโอ้ให้แล้วให้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ย บอกเยอะของที่นี่แต่ว่าของที่นู่นน่ะเขาก็ตามสมควรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ท่านก็บอกเหรอบอกเงี้ย <laughs> แต่แบบว่าเยอะมากอ่ะอย่างคนละ100ใช่ไหมก็ต้อง900อะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกโอ้โหทำบุญกันเยอะจังเลยอะไร ท่านก็รู้สึกตื้นตันปิติ ว่าอุตส่าห์มาช่วยทำสร้างหลังคาโบสถ์นะอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีเงินเหลือช่วยท่านไปอีก หน่อยนึงเรื่องครัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเอาสำคัญก่อนเนาะห้องครัวท่านก็มีห้องเล็กๆก็ตามสภาพ ตามที่เราสะดวกเราก็อยากได้หลังคาอันนี้ให้มากันฝนกันแดด ให้ท่าน ท่านยังไม่มีกุฏิเลยมีกุฏินู่นอยู่ข้างบน เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดู สวยมากแต่ท่านเดินขึ้นไม่ไหวท่านบอกว่าคือเดินขึ้นเดินลงใช่ อยู่อย่างตรงข้างล่างดีกว่าท่านก็อยู่ห้องติดกับห้องครัวนั่นแหละ แต่ห้องข้างบนน่ะดีเพราะว่าชาวบ้านมาโดเนทเนาะมาบริจาคให้ เราก็อยู่ห้องเนี้ยเป็นเมื่อก่อนเป็นห้องเก็บของเราบอกอยู่ตรงเนี้ยเพราะข้างหลังเป็นห้องน้ำสะดวกเราไม่ต้อง3ห้องห้องน้ำห้องอาบน้ำอะไรเงี้ย เราก็ไม่ไหวเหมือนกันเราก็อ้วนเป็นพระสังฆจายเนี่ย คนก็บอกว่าอย่ากลับเลยบอก <laughs> ไอ้เราก็สงสารลูกนะ <laughs> ก็ตามสะดวกของเรามาสร้างความเพียร นั่งกินข้าวในบาตรครั้งแรกก็ปิติบอกอ๋อพระเขากินข้าวกันในบาตรคนมาให้มันมีความรู้สึกที่ดีๆอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยนี่อะไรรู้ไหมขาวๆเนี่ยมด <laughs> กันมด มดแดงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเป็นห้องเก็บของเราก็มาจัดมาเคลียร์ใหม่เป็นห้องได้พัก เอาสะดวกสบายเย็นพัดลมแทบไม่ต้องไม่ได้เปิดเลยตอนกลางคืนน่ะ ร่มเย็นข้างบนสวย ห่างจาก airport โคลัมโบมาประมาณ100 กว่าโลเขานั่งแท็กซี่มา ก็ดีอะ มาฝึก ใจสงบดี นี่มีรถ ก็เรียกรถอะไรวะเนี่ย รถขายอาหารแบบ snack อะ นานๆก็จะผ่านมาสักคัน แต่ถนนหนทางดี ออกจากนี่1 กิโลก็ตลาดแล้วแหละไม่ไกล แต่พอกว่าจะเข้ามานี่ก็มันก็ต้นไม้เป็นทึบเป็น jungle นะเนาะ ถ่าย สรรพสัตว์มาให้ดูว่าที่นี่ก็เป็นอย่างนี้กัน ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใจบุญทั้งหลาย